สวัสดีค่ะ สวัสดี พี พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเช่นเคยนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจดีๆให้กันด้วยนะคะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะ โปรดใช้วิจารณญาณกันนะคะ เมื่อวานลาวสามัคคีวีของเราหลุดไปนะคะ ก็ขออภัยด้วย วันนี้ต้องขอขอให้เฮงๆปังๆ ขอให้มาแล้วกันนะคะ เมื่อวานหลุดเนาะ ก็ขออภัยด้วยนะคะสำหรับใครที่ตามเนาะ วันนี้นะคะตัวเด่นของเราก็จะมีที่เด่นเก้าเด่นหกและเด่นศูนย์นะคะ วิ่งรูดที่เก้าและศูนย์นะคะ สายวิ่งสายรูดนะคะเก้าและศูนย์เนาะนะคะ อ่าส่วนตัวเจาะก็จะเป็นที่เก้าห้านะคะเก้าหก เก้าเจ็ด ศูนย์ห้านะคะศูนย์หก ศูนย์เจ็ดนะคะ ส่วนในชุดกันเอสขอกันไว้ให้คู่หนึ่งนะคะหกห้านะคะหกห้าเนาะชอบนะคะกันให้นะ ชอบเก้าห้านะคะเผื่อมันตีลังกาเป็นหกห้านะคะ เก้าเจ็ด ชื่นชอบตัวไหนตามที่ตัวนั้นนะคะ ถ้าไม่ชอบตัวที่แอดเจาะเจาะให้นะคะ ก็ลองหยิบตัวเด่นนะคะ ไปจับกับตัวเลขที่ชื่นชอบกันได้เลยนะคะ อ่าแอดก็ไม่ได้แม่นขนาดนั้นนะคะ อันนี้แนวทางไหนนะนี่ เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวแอดจะเอาที่แนวทางลาวสามัคคีนะคะ อันนี้กาชาด นะคะ คนละเล่มนะคะ คนละเล่มนะ ก็เปลี่ยนหน้าใหม่นะคะ ก็เลยนะคะ ก็เลยผิดคิวไปนิดนึงนะคะ อ้าวลาวสามัคคีนะคะลาวสามัคคีเมื่อวานนี้ของเราหลุดนะคะแอดก็ขออภัยด้วยนะคะ หลุดเนาะ นะ วันนี้อ่าเฮงเฮงปังปังและกันนะคะ ตัวเลขเหมือนกันมากเลยนะคะ วันนี้นะ สูตรการคำนวณนะในแต่ละแนวทางนะคะ เหมือนกันมากเลยตัวเลขในวันนี้นะคะ ก็ขอให้เข้าขอให้โดนละกันเนาะ อ่าตัวเด่นในวันนี้นะคะ ในลาวสามัคคีก็จะเป็นที่เด่นแปดและเด่นที่เก้านะคะแปดและเก้าเนาะ วิ่งรูดนะคะ ถ้าใครชื่นชอบแปดรูดแปดใครชอบเก้ารูดเก้านะคะ แปดสาม แปดสี่ แปดห้านะคะ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้านะส่วนในชุดกันนะคะแอดขอกันให้ที่สองคู่ด้วยกันแปดสอง นะคะ และก็เก้าสองเนาะ เยอะไหมแปดคู่นะคะ ก็เลือกเอาตัวที่ชอบแล้วกันนะคะ เนาะขนาดเราวิ่งรูดยังเยอะเลยนะคะ ก็ลองพิจารณากันดูนะคะ ก็หยิบตัวที่ชื่นชอบแล้วกัน แล้วก็นำตัวเลขไปวิ่งรูดกันแล้วกันเนาะนะคะ ก็จะเป็นที่เก้าสามนะคะ ที่แอดชอบเนาะ แล้วก็จะเอาไปอีกตัวหนึ่งก็แปดห้านะคะ ขอให้เข้าขอให้โดนนะคะ ขอให้เข้าขอให้โดนแล้วกันนะคะ อ่าชอบมากๆเลยในหลักสี่นะคะแปดสี่เก้าสี่เนาะ ก็พิจารณากันดูนะคะ ชอบแคปหน้าจอนะคะ ไม่ชอบปล่อยผ่านนะคะ ตัวเลขมีเข้าและมีหลุดเนาะหกกับเก้าตัวตัวเดียวกันนะคะ อ่าไปที่ลาวกาชาดกันจ้า ลาวกาชาดของเรานะคะ เมื่อวานนี้เข้าที่วิ่งรูดที่ห้านะคะ ตัวเจาะไม่มานะคะ เนาะเสียดายมากเลยนะคะ เสียดายมากนะเอาวันนี้เข้าเฮงเฮงปังปังแน่นอนนะคะ ตัวเด่นก็จะเป็นที่เด่นศูนย์และเด่นหนึ่งนะคะ อ่าศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหกนะคะส่วนในชุดกันกันไว้ให้สอง สองชุดด้วยกันนะคะก็จะเป็นที่ อ่าศูนย์หกนะคะและ หนึ่งเก้าเนาะ นะคะก็ชอบชอบซี่ศูนย์หกนะคะศูนย์หก ศูนย์หก ศูนย์ห้านะคะศูนย์ห้า ศูนย์หกเนาะ นะคะหกกับเก้าก็ระวังกันด้วยนะคะศูนย์หนึ่งนะคะศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง เมื่อวานมาตัวไหนบ้างอ๋อเก้าเจ็ดสองห้าเจ็ดนะคะ ก็ อ่ะขอให้มาขอให้ปังแล้วกันนะคะในวันนี้เนาะนะคะ อ่ะ ชื่นชอบแคปหน้าจอนะคะหกกับเก้าตัวตัวเดียวกันถ้าชอบหนึ่งหกก็อย่าลืมหนึ่งเก้าด้วยนะคะ อ่ะยังไงก็ขอให้พี่ๆเพื่อนทุกท่านโชคดีแล้วกันนะคะวันนี้ก็จะลงอ่ะโค้งสุดท้าย อ่าลาวพัฒนาให้ด้วยนะคะโค้งสุดท้ายในแนวทางลาวพัฒนาเนาะก็จะเป็นเม็ดเดียวนะคะลาวพัฒนางวดที่แล้วเราพลาดไปนะคะงวดนี้ต้องมานะคะงวดนี้ต้องมาเนาะนะคะอ่ะขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ